นักดนตรีปรับคีย์เพิ่มขึ้นมาให้เพราะ ดนตรีเล่นชัวร์แน่ แต่นักร้องเนี่ยไม่แน่นะจ๊ะ ไม่แน่ว่าจะชัวร์หรือเปล่า แต่ทำให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าอยากมอบเพลงเพราะๆเพลงใหม่ๆ ให้แฟนๆพ่อพ่อแม่ได้รับฟังกัน จะได้ไม่เบื่อ อีกสักหนึ่งบทเพลงนะจ๊ะ เชิญรับฟังค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำ สาวน้อยหน้านวลมา สายบ้านแพนพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟน มามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอ จากเรือรักก็แสนเศร้าเหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนมาเกี่ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมา ยืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม พ่อหนุ่มบ้านไกล ถึงหัวใจพี่ตกหลุม มาหลงรักน้องเนื้อนุ่ม แม่ค้าตาคมสาวบ้านแค่ ท่าเตียนนั้นนาพี่จ้า อย่ารอ รักจริงแล้วก็อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน มึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่น ถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟน แถวท่าเตียน ถึงเมืองนนสวนทุเรียน น้องกลัวที่เสียนตำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวด เมื่อยามเรือด่วนหวน กลับบ้านแพ ขอเสียงคนชอบบทเพลงนี้หน่อย โบกมือโบกไม้ตามจังหวะเพลงให้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าเตียนนั้นนะ พี่จ๋า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวล เรือด่วนผ่านไปแสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพน ขอบคุณค่ะ พ่อหนุ่มบ้านไกล แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วน หวน กลับบ้านแพน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆเลย พี่คะ พี่พี่พี่ชายสุดแสนดีของหนู เปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็นอันนี้ได้ไหมคะ หนูชอบแกล้งพี่เขานะคะ พี่เขา ตลกดี พี่เขาพี่ชายสุดแสนน่ารักของหนูนะคะ เขาน่ารัก รอดไหมคะเพลงเมื่อกี้ เป็นการร้องครั้งที่สองแบบไม่เลยจริงๆ จริงๆแบบไม่ได้ซ้อมเลย ขอบคุณค่ะ พ่อแขกส่งซิกมาให้นะคะ แล้วเราก็ร้องเลย คุณนิวส่งมาแล้วปุ๊บ แล้วหนูก็ฟังสองรอบนะคะ แล้วหนูก็ร้องเลย ลุยเลย แล้วหนูก็กลัวพลาดมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใด อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ พร้อมเข้าเพลงเร็วกันหรือยังจ๊ะ พร้อมเต้นหรือยังจ๊ะ ด้านหลังพร้อมส่งเสียงกันหรือยังจ๊ะ ส้มตำอร่อยอร่อยสักหนึ่งครกนะจ๊ะ ขอเสียงคนรักเพลงลูกทุ่งหน่อยเร็ว ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ เป็นวิธีเออเศษเหลือเลย ช่วยร้องหน่อย งองอสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกผักกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลพริกไทย ขอบคุณค่ะ รำหน่อยรำ ปรุงรสให้แซ่บหน่อยใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวหิวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมรวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดจำประจำส้มตำลาวเอาตำรามา ไม่มั่งเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไม่ยากด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วเรเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมรวนยั่วนาน้ำลายไหลจดตำราจำสักตำลาเอาตำรามา ใครมาเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยพริกไตร อร่อยแน่ จริงอ่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ต่อไป อีกสักสองสามเพลง อากาศกำลังเย็นๆ เต้นไม่มีเหงื่อแน่นอน ลุยไปเลยจ้า